สวัสดีค่ะ ท่านผู้ติดตาม พบกับอภิญญา108แอนเนียนมานโอรันริกในชุดความคิดพลเมือง วันนี้เราจะพาท่านไปพบกับพลเมืองในยุคนวัติการของกัมพูชาว่าด้วยปัญหารัฐธรรมนูญ
ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนหน้านี้ดิฉันได้อัดประเด็นเรื่องเกี่ยวกับพรรคการเมืองพรรคแรกของกัมพูชาซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ 1946 ผู้ก่อตั้งพรรคประชาธิปไตยคนแรกของกัมพูชาท่านนี้ก็มีชื่อว่านายเอียวเกอเอียวเกอเนี่ยเป็นชาวพระตะบองเกิดในปี 1905 ก็มาถึงปัจจุบันจะมีอายุประมาณ 118 ปีนี่คือคนที่เคยร่างรัฐธรรมนูญให้กับกัมพูชาไว้นะคะแต่ว่าไม่สามารถที่จะสำเร็จไปสู่จุดประสงค์ได้ต่างกับทางอินเดียนะคะท่านผู้ก่อการและร่างรัฐธรรมนูญของชาวอินเดียคนแรกซึ่งอยู่ในวรรณจันทาเนี่ยทางอินเดียทุกวันนี้ก็ยังใช้รัฐธรรมนูญฉบับนั้นนะคะนี่คือเป็นข้อเปรียบเทียบให้ฟัง
ส่วนว่าทำไมดิฉันถึงเอานักการเมืองเขมรท่านนี้มาบอกเล่าให้ท่านฟัง ก็เพราะว่ามันมีอะไรหลายอย่างมากที่คล้ายกันกับเมืองไทยในยุคปัจจุบัน
ในแง่ของรัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขตัวเอลเกอร์เองเนี่ยก็ได้ก่อตั้ง รัฐธรรมนูญที่ตนเองได้ร่างเอาไว้นะคะในภาษาเขมรคือ Monarchie Constitutionnelle เอลเกอร์ซึ่งเป็นคนหัวก้าวหน้ามากแล้วเรานึกไม่ถึงเลยนะคะว่าเขาจะมีอายุทางการเมืองที่สั้นมากคือเพียงอายุได้ 45 ปีเท่านั้นก็ถูกลอบสังหารโดยการปาระเบิดการเสียชีวิตของเอลเกอร์ในปี 1950 ต้นปีเนี่ยคือวันที่ 14 มกราคมเนี่ยได้สร้างความโกลาหลให้กับประเทศเป็นครั้งแรกเพราะเหมือนกับว่าเขาเป็นคนแรกๆที่จุดไฟในนาครหรือจุดไฟคบเพลิงให้กัมพูชามีแสงสว่างแต่คบเพลิงที่มีนามว่ารัฐธรรมนูญซึ่งก่อตั้งพร้อมไปกับคณะพรรคประชาธิปไตยเนี่ย มันเกิดขึ้นได้อย่างไรคะคือหลังจากสงครามโลกครั้งที่2จบสิ้นลงในปี 1945 เลยเนี่ย คนกลุ่มหัวก้าวหน้าของกัมพูชากลุ่มหนึ่งก็ก่อตั้งพรรคขึ้นมาทันทีเลยโดยไม่แคร์ว่าฝรั่งเศสจะกลับมาหรือเปล่าเพราะเขาจะรีบก่อตั้งพรรคเพื่อที่จะมีรัฐธรรมนูญและมีรัฐสภาเป็นของตัวเองซึ่งเอียวเกอร์ก็ดำรงตำแหน่งเป็นประธานรัฐสภาคนแรกของกัมพูชาด้วยนะคะแล้วในขณะนั้นเนี่ยปัญหาของคณะการทำงานร่างรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นก็คือการถูกกษัตริย์สีหนุขัดขวางการขัดขวางนั้นยังเป็นข้อแคลงใจจนทุกวันนี้ว่าการที่มี คนปาระเบิดเข้าไปทำให้เอียวเกอร์และสหการีหรือคณะ ผู้ก่อการของเขาเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่หลายฝ่ายก็ชี้ไปที่อดีตกษัตริย์สีหนุนั่นเองซึ่งขณะนั้นยังดำรงตำแหน่งเป็นพระมหากษัตริย์แล้วมันเป็นเรื่องที่น่าปวดร้าวมากสำหรับกัมพูชา แต่สิ่งที่ฉันสนใจมากก็คือตัวของบุญจันมนเนี่ยเขาอยู่ร่วมกับพรรคประชาธิปไตยที่นายเอียวเกอก่อตั้งมาก่อนนั่นคือเหตุผลหนึ่งแล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คือตัวบุญจันมนเนี่ยต่อมาก็ได้ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยในกระทรวงธรรมการหรือกระทรวงการศึกษาและศาสนาในรัฐบาลลันนอนเมื่อเขียนเรื่องจริตเขมรเนี่ย บุญจันมนก็เลยบันทึกเรื่องราว ของขบวนการพรรคประชาธิปไตยซึ่งไม่ใช่คณะพรรคประชาธิปไตยของพอพจน์และเขมรแดงนะคะอันนั้นเกิดขึ้นภายหลังแต่พรรคประชาธิปไตยที่ก่อตั้งโดยเอลเกอร์เนี่ยมันก็อยู่ในบันทึกของบุญจันมนแล้วพรรคของเขาซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นรูปหัวช้างชูดอกบัว3ดอก ขอเล่าให้ฟังนิดนึงว่าก่อนจะเกิดขบวนการปลดแอกกัมพูชาจากฝรั่งเศสคณะผู้ก่อการกลุ่มนี้ได้เกิดขึ้นแล้วตั้งแต่ปีประมาณ 1936 รวมทั้งเอลเกอร์คนกลุ่มนี้ถูกกวาดล้างกรณีประท้วงของพระสงฆ์เขมรซึ่งก็มีบุญจันมนนี่แหละถูกจับไปติดคุกที่เรียกว่าเกาะตรอลาดอย่างไรก็ตามเมื่อเกิดเหตุดราม่าจนกลายเป็น Talk of the Town ของ พรรคหัวก้าวหน้าซึ่งเรียกตัวเองว่าเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยในเมืองไทยก็ทำให้ดิฉันเกิดแสงสว่างวาบขึ้นมาว่าดิฉันอยากจะ เล่าความประวัติความเป็นมาของการก่อตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญในกัมพูชาซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ 77 ปีก่อนและถูกขัดขวางโดยกษัตริย์สีหนุกระทั่งในปี 1955 หรือหลังจากสภารัฐธรรมนูญของกัมพูชาเนี่ยได้เสร็จสิ้นลงแล้วก็เกิดความอ่อนแออย่างมาก กษัตริย์สีหนุก็มาตั้งพรรคการเมืองแล้วก็ได้สละราชสมบัติลงมาเล่นการเมืองในระบอบใหม่คือประกาศตนเองเป็นประมุขแห่งรัฐหรือกึ่งประธานาธิบดีที่อยู่ภายใต้ระบอบพระมหากษัตริย์อีกทีหนึ่ง แต่สภาร่างรัฐธรรมนูญโดยเจตจำนงของเอียวเกอร์ซึ่งร่างมาตั้งแต่ 1947 นั้นก็คือระบอบราชานิยมอาศัยรัฐธรรมนูญคือ ระบอบพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญนั่นเอง ก่อนจะไปถึงจุดนั้นนะคะดิฉันขอเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเอียวเกอร์เนี่ยเป็นชาวพระตะบองใช่ไหมคะ ในยุคนั้นเนี่ยมีชาวพระตะบองที่เป็น นักก่อการดีอะค่ะนักก่อการทางการเมือง สมัยนั้นจะเรียกว่าอิสระชนนะคะแล้วทุกวันนี้มันก็เรื่องตลกมาก77 ปีผ่านไปคนเขมรก็ยังเรียกตัวเองว่าเป็นอิสระชนมันอิสระตรงไหนไม่ทราบคือทุกวันนี้บางทีเวลานักข่าวจะพูดถึงนายฮุนมาแนตนะพลเอกฮุนมาแนตก็เรียกเขาว่าอิสระชนฮุนมาแนตคือต้องการจะอธิบายว่าถ้าหากเขามาเล่นการเมืองแล้วเขาจะไม่มีคำนำหน้าว่าเป็นพลเอกหรืออะไรเงี้ยก็จะเรียกว่าอิสระชนฮุนมาแนตคือจะเรียกว่าเป็นเอกอุดมก็ดูยังไงอยู่ในเมื่อเขาเคยเป็นนายพลมาก่อน จะเรียกอะไรนู่นนี่นั่นก็ไม่เข้าใจอะค่ะก็เลยเรียกเป็นอิสระชนนะคะซึ่งมัน มีความหมายที่ต่างไปจากในอดีตเมื่อ77 ปีก่อนอย่างมากเลยอิสระชนสมัยนั้นมันมีพื้นฐานของความเป็น นักเคลื่อนไหวทางการเมือง คือยังไม่เรียกว่านักนโยบายอะค่ะเนี่ยนโยบายยังไม่มีการเรียกเช่นนั้น แต่ว่าเรียกเป็นนักอิสระชนไป เอียวเกอและคณะตัวเองก็เรียกตัวเองเช่นนั้นนะคะ ซึ่งคณะของเอียวเกอก็คือกลุ่มของซึงงอกทันนั่นเองนะคะ เอียวเกอเนี่ยเกิดในชนชั้นกลางนะคะ พ่อแม่ก็มีฐานะนะคะ แล้วเขาเป็นคนที่หัวดีมาก คือหลังจากจบการศึกษาที่พระตำบองแล้วก็เข้ามาศึกษาในอนุวิทยาลัยที่ศรีสวัสดิ์กรุงพนมเปญ หลังจากนั้นก็ไปต่อที่เขาเรียกว่าศาลาพาณิชยกรรมหรือโรงเรียนพาณิชยกรรมที่กรุงฮานอยนะคะ แล้วทราบไหมคะว่าเขาสอบได้เป็นอันดับหนึ่งของที่นั่น คือในปี 1927 ที่สำเร็จการศึกษา เข้าใจว่าทั้งกัมพูชาและเวียดนามได้ใช้ระบอบการศึกษาฉบับเดียวก็คือแบบฝรั่งเศสนั่นเอง อย่างไรก็ตามในบันทึกของบุญจันทร์มนเพิ่มเติมว่าเขาถูกรังคัดรังแคจากสมเด็จนโรดมสีหนุอย่างรุนแรงเพียงใดนะคะ เพียงเพื่อจะขัดขวางไม่ให้เอียวเกอร่างรัฐธรรมนูญสำเร็จ ถึงขั้นว่าเอียวเกอต้องประสบชะตากรรมอย่างเลวร้ายเลยทีเดียว ในบันทึกของบุญจันทร์มนที่กล่าวถึงพรรคประชาธิปไตยแล้วตัวเขาเองตัดสินใจไปร่วมด้วย คือทั้งหมดเลยไม่เคยได้หยุดนิ่งนะคะในการต่อสู้ด้านการปลดแอกตัวเองออกจากฝรั่งเศส แล้วก็ก่อตั้งสภาแห่งชาติเพื่อที่จะให้เกิดขบวนการลัทธิประชาธิปไตยในประเทศของตนเนี่ย โดยในหน้า 72 ของจริตขแมรหรือจริตเขมรเนี่ยบุญจำนนบันทึกว่าขอย้อนถึงสมัยประชุมที่ 1 ของสภาชาติ ซึ่งเปิดสมัยประชุมเมื่อวันที่ 21 มกราคม 1948 สมาชิกส่วนใหญ่เป็นของพรรคประชาธิปไตย วงเล็บพรรคหัวช้าง สภาชาติมีภารกิจในการปกป้องรัฐธรรมนูญ ปกป้องลัทธิประชาธิปไตย และมักจะถูกตีรวนจากสมเด็จสีหนุอยู่บ่อยๆ รัฐธรรมนูญซึ่งได้ประกาศใช้ในปี 1947 ที่ผ่านมาก็ต้องลุ่มลุ่มดอนดอนมาตลอด เนื่องจากกษัตริย์สีหนุซึ่งไร้ทศพิธราชธรรม จ้องแต่จะคอยแก้รัฐธรรมนูญกลับไปกลับมาเพื่อปกป้องผลประโยชน์และฐานะของกษัตริย์ และไม่ทราบเพราะเหตุใดอาจจะเพราะความไม่พอใจที่พรรคประชาธิปไตยได้รับความนิยมเหนือพระองค์ อีกทั้งพรรคนี้ไม่ยอมทำงานสนองพระประสงค์ในพระองค์ก็เป็นได้ ในวันที่ 17 กันยายน 1949 สมเด็จสีหนุก็ประกาศยุบสภาสมัยที่ 1 ไปเสียงั้น เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ประชาชนชาวเขมรสงบปากสงบคำเงียบ ไม่กล้าแม้แต่จะกระแอมกระไอ กลัวความตายจากพระราชอาญาจากผู้เป็นเจ้าเหนือหัว คนเขาประเมินจากเหตุการณ์ว่าบ้านเมืองคงจะเดินหน้าไปไม่ราบรื่นเป็นแน่ แล้วก็จริง วันเสาร์ที่ 14 มกราคม 1950 เหตุการณ์หนึ่งได้เกิดขึ้นดุจสายฟ้าฟาด ทำให้ชาวพนมเปญพากันตกตะลึง ตลอดไปจนถึงชาวบ้านร้านช่อง ชาวไร่ชาวนาในชนบท คือข่าวการตายของท่านเอียวเกอ อดีตประธานรัฐสภา ปัจจุบันเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปไตย ได้ถูกคนร้ายคนหนึ่ง โยนระเบิดสังหารท่าน ณ สำนักงานพรรคประชาธิปไตยเลขที่ 67 ถนนออกยาพลุง ขอเรียนว่าปีที่ท่านเอียวเกอถึงแก่อนิจกรรมนั้น ท่านแยมซัมโบเป็นนายกรัฐมนตรี เจ้าซานกุศลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม โดยมีนายตันคึมตึกเป็นหัวหน้าหน่วยสืบราชการลับ ท่านแสงทิพย์เป็นหัวหน้าสถานีตำรวจสน.ตลาดใหม่ ซึ่งมีพื้นที่รับผิดชอบคลุมไปถึงถนนออกยาพลุง ครั้งนั้นชาวพนมเปญทั้งมวลต่างลงความเห็นว่าการตายของท่านเอียวเกอเกิดจากความขัดแย้งกับสมเด็จสีหนุอย่างแน่นอน เพราะพระองค์และบริวารของพระองค์ไม่ต้องการเห็นเอียวเกอมีชีวิตอยู่คอยพิทักษ์รัฐธรรมนูญ ปกป้องระบอบประชาธิปไตย พอสังหารเอียวเกอได้แล้ว ก็ไปจับกุมสมาชิกพรรคเสรีภาพคนหนึ่ง แล้วทารุณบังคับให้ยอมรับสารภาพว่าเป็นฆาตกรสังหารเอียวเกอ ครั้งนั้นชาวพนมเปญพากันซุบซิบทั่วไปว่าแผนนี้เด็ดจริงๆ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ฆ่าหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยแล้วโยนความผิดให้พรรคเสรีภาพรับไป ชาวพนมเปญเห็นว่าเป็นเรื่องแหกตาอย่างแน่นอน เพราะพรรคที่ประสบเคราะห์กรรมไม่ได้มองว่าพรรคเสรีภาพเป็นคู่แข่งถึงขั้นต้องเปิดศึกกันแต่อย่างใด เข่นฆ่ากันอย่างไร้ความปราณี เหมือนที่ข้าพเจ้าเคยได้กล่าวมาแล้ว นี่แหละจริตเขมร หากมัวหลงอยู่ในวังวนแห่งการเข่นฆ่าล้างผลาญชีวิตกันเช่นนี้ จะมีเวลาที่ไหนไปพัฒนาชาติบ้านเมือง สร้างประโยชน์ต่อส่วนรวมให้เกิดขึ้นได้ เฮ้อ เวรกรรม ข้าพเจ้าเพิ่งจะเข้าพรรคประชาธิปไตยก็ต้องมาเจอกับความตายและการจัดงานแห่ศพท่านเอียวเกอเป็นงานแรก ศพของท่านเอียวเกอถูกแห่ไปยังบ้านพักของท่านที่ถนนภราดรภาพ หรือเดิมถนนศรีสุวัฒน์อยู่ริมแม่น้ำบ้านเลขที่ 233 ใต้วัดแก้วพระเพลิง ได้จัดบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม 7 วัน 7 คืน จนวันที่ 22 มกราคม 1950 ศพของท่านจึงถูกแห่ขบวนอย่างยิ่งใหญ่เพื่อนำไปฌาปนกิจณวัดบตุมวไตย ขบวนแห่ครั้งนั้นมีผู้คนเข้าร่วมอย่างล้นหลาม ข้าพเจ้าถูกจัดให้นำหน้าขบวนแห่เลี้ยวไปมาเพื่อให้ผ่านสถานที่ต่างๆในกรุงพนมเปญ คือจากที่ถนนภราดรภาพมุ่งไปทางใต้แล้วเลี้ยวไปตะวันตกถึงถนน 9 ตุลา เดินตามถนนไปทางเหนือจนถึงถนนเชงกุย เดินทะลุไปจนถึงแม่น้ำภราดรภาพอีกครั้ง แล้วขบวนแห่ก็เคลื่อนตามถนนเส้นนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงถนนออกยาซุน จึงเลี้ยวกลับไปทางตะวันตกหน้ารัฐสภา ขบวนแห่จึงหยุดพักนิมนต์พระสงฆ์ทำพิธีสวดบังสุกุลอยู่ที่นั่น เสร็จแล้วจึงเริ่มเคลื่อนขบวนไปตามถนนออกยาซุน มุ่งสู่ทิศตะวันตก เลี้ยวไปทางทิศใต้ตามถนนวัดบุตุมบไต ไปหยุดที่ฌาปนสถานวัดแห่งนี้ ชาวพนมเปญที่เข้าร่วมขบวนแห่ครั้งนั้นจำนวนมากมาย ต่างมีสีหน้าเศร้าสลดเป็นที่สุด และมีเหตุการณ์หนึ่งที่น่าอัศจรรย์เกิดขึ้น คือเมื่อยกศพตั้งเหนือเชิงตะกอนแล้ว พระพิรุณก็ได้โปรยปรายละอองลงมา ทำให้เมฆฟ้ามืดหมอง ดังว่าฟ้าได้ไว้อาลัยต่อการตายของรัฐบุรุษเขมรท่านนี้ คนเฒ่าคนแก่ในพนมเปญสามารถยืนยันเรื่องนี้ได้ เมื่อท่านเอียวเกอได้สูญสิ้นชีวิตไปแล้ว จะทำให้สำนึกรักประชาธิปไตยของประชาชนสาบสูญไปด้วยหรือไม่ พรรคประชาธิปไตยจะถดถอยลงหรือไม่ เปล่าเลยผิดคาดความประสงค์ของพวกราชานิยม เผด็จการนิยม อาณานิคมนิยม ซึ่งปรารถนาที่จะทำลายระบอบประชาธิปไตยและพรรคประชาธิปไตย ประชาชนกลับยิ่งมีสติและสายตาที่สว่าง ยิ่งหวงแหนระบอบประชาธิปไตยแรงกล้ายิ่งขึ้น เพราะเริ่มได้เห็นแล้วว่าระบอบนี้มีค่ามากมายสำหรับผู้เป็นประชาชน อันเป็นเหตุให้พวกเขาต้องฆ่าท่านเอียวเกอ เพื่อไม่ให้ปกป้องประชาชนได้ พวกเขาอยากให้เราเป็นประชาชนที่โง่เขลาเบาปัญญาไปชั่วศตวรรษ อย่าได้หูตาสว่าง เมื่อประชาชนเห็นเช่นนี้แล้ว พรรคประชาธิปไตยก็กลายเป็นพรรคที่ประชาชนรักและหวงแหน ค่ะ ท่านผู้ติดตามอภิญญา108และเนียนมานโอรานริก ในชุดความคิดการเมืองเขมร ดิฉันอยากจะกล่าวต่อท่านว่า ถ้าท่านชอบและสนใจประวัติต่อสู้ด้านประชาธิปไตยในกัมพูชายุคอิสระชนเหล่านี้ และอย่างที่บุญจันมุนได้เขียนไว้ และเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าหลายอย่างที่เราได้เห็นในกัมพูชาปัจจุบันมิใช่ไม่มีวิวัฒนาการใดๆ แต่เกิดจากจริตเขมรกลุ่มหนึ่งที่ขัดขวางและฉุดรั้งไม่ให้กัมพูชา
ជាស្រុកដែលមានវត្តកាលដែរ។